เรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมนายพรเทพวิสุทธิ์วัฒนศักดิ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เขตสองพรรคเพื่อไทยครับ ก็ผมขอแปรยติ ในมาตราสิบสี่ งบประมาณรายจ่ายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับในยอดงบประมาณ สามหมื่นสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาทเศษครับโดยขอตัด สองเปอร์เซ็นต์ ขอตัด ในส่วนที่ไม่มีความจำเป็น นะครับ เพื่อมาให้กระทรวงได้มาทบทวนดูในสิ่งที่จำเป็นซึ่งผมจะได้นำเรียนท่านประธานผ่านไปทางกรรมาธิการ ดังนี้นะครับ เรื่องสำคัญครับท่านกรรมาธิการครับท่านเป็นตัวแทนของสภา ในการที่ไปดูงบประมาณกระทรวงส่งมาเท่าไหร่ท่านต้องดูขอความกรุณานะครับท่านต้องดูนะครับเพื่อให้การใช้ งบประมาณของเราเป็นไปโดยนะครับประโยชน์สูงสุดเรื่องแรกครับ เรื่องปัญหาการประกอบอาชีพประมงครับ เรื่องนี้เกิดขึ้นมาแต่ปีห้าสิบแปดนะครับดังผู้มีเกียรติได้นำเรียนแล้วว่าจริงๆแล้วเราเหมือนกับว่าเรามีปัญหากับต่างประเทศ อี ยู นะครับเรื่องกิจการการค้าแต่จากการที่ผมได้เข้าไปนั่งฟังแล้วเนี่ยมันมีปัญหามากกว่านั้นนะครับน่าจะเป็นปัญหาเรื่องการที่เรา นะครับใช้ทรัพยากร ทางน้ำมากเกินไป นะครับตรงนี้สำคัญครับการออกกฎหมายของกรมประมงนะครับหรือหน่วยงานเกี่ยวข้องจะต้องออกให้ตรงประเด็นครับ ไม่อย่างนั้นแล้วกฎหมายออกมาตะเปะตะปะมากมายสิ่งที่เขาต้องการเราไม่ทำให้เขาแต่สิ่งที่ โทษครับสิ่งที่เขาไม่ต้องการนะครับเราทำให้เยอะแยะเลยนะครับ ส่วนส่วนที่เขาต้องการเราไม่ทำให้เขานะครับเช่นเรื่องประมงต้องไปทำบัญชีต้องไปทำอะไรเสมือนหนึ่งเป็นพาณิชย์นาวีนะครับตังเกจะทำได้ยังไงครับก็เลยอยากฝากประเด็นนี้ให้กรมประมงได้ไปทบทวนดูนะครับว่ากฎหมายนะครับที่เรามีปัญหาอยู่เขาต้องการอะไรขอให้แก้นะครับให้ตรงตามที่เขาต้องการส่วนที่ไม่จำเป็นการกระทำที่ไม่จำเป็นนะครับเช่น ทำบัญชงบัญชีต่างๆที่เขาไม่ต้องการในต่างๆนะครับเรื่องการบทลงโทษต่างๆก็ขอให้ใช้กฎหมายไทยผมว่ามันน่าจะเป็นธรรมต่ออาชีพประมงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ สรุปว่าในเรื่องนี้ผมอยากจะฝากท่านกรรมาธิการครับ ให้ช่วยไปดูนะครับ สื่อสารไปทางรัฐบาลว่าช่วยออกกฎหมาย นะครับประมงเสียใหม่ ให้สอดคล้องกับปัญหาที่เราเจออยู่เมื่อปีห้าสิบแปดกฎหมาย ไอ ยู ยู ครับ และขอให้ท่านเยียวยากับอาชีพประมงซึ่งยังรออยู่เช่น เรือที่เขาขึ้นทะเบียนเอาไว้ นะครับท่านกรุณา ฝากถึงรัฐบาลช่วยเยียวยาเขาด้วยตกค้างมากเดี๋ยวจะกลายเป็นดินพอกหางหมูนะครับปีหน้าจะมีปัญหามากมายอีกนะครับส่วนเรือเก่าท่านรัฐบาลจะไปทำอะไรท่านก็คงมีความคิดของท่านอยู่แล้วนะครับ สุดในเรื่องนี้อีกเรื่องครับพัฒนาอาชีพประมง นะครับในเมื่อเรากำลังจะทำให้อาชีพประมงเนี่ยนะครับ สูญเสียไปเนื่องจากเราออกกฎหมายนะครับ บางท่านไม่ทำแล้ว ขอให้รัฐบาลนะครับช่วย ฝากท่านกรรมาธิการบอกรัฐบาลว่าให้ช่วยหาอาชีพประมงให้หน่อยนะครับจะทำไปเลี้ยงปลาหรือว่าจะทำอะไรก็ตามนะครับก็ฝากประเด็นเรื่องปัญหาประมงด้วยครับ เรื่องที่สองครับ เรื่องของ เอ่อ น้ำนะครับก็อยากจะฝากนะครับว่าเรื่องน้ำเป็นสิ่งสำคัญมีท่านกรรมาธิการนะครับรายงานของกรรมาธิการวิสามัญนะครับก็มีการพูดถึงเอาไว้ครับว่าขอให้ทางรัฐบาลได้ช่วยดูเรื่องน้ำเป็นสิ่งที่สำคัญเพิ่มพื้นที่ปริมาณรับน้ำให้ได้ให้มาก และนะครับ พื้นที่เรื่องน้ำและพยายามเพิ่มพื้นที่ที่รับใช้บริการเรื่องน้ำเนี่ยนะครับแล้วก็แจ้งประชาชนให้ทราบด้วยว่าปีนี้รัฐบาลเพิ่มน้ำเท่าไหร่และน้ำเนี่ยครับไปตามคูคลองเนี่ยถึงพี่น้องประชาชนในพื้นที่มีพื้นที่ประมาณกี่ไร่ที่ได้รับประโยชน์นะครับผมก็อยากให้เรื่องน้ำเป็นวาระที่ ที่ทาง กระทรวงเกษตรทางรัฐบาลนะครับได้ไปแก้ไขอย่างจริงจัง ทุกปีแหละครับทุกครั้งที่ปีที่แล้วก็เป็นปัญหาแบบนี้ผมก็ไม่เข้าใจว่าเราทำเรื่องน้ำไปหลายสิบปีแล้วทำไมปัญหาเรื่องภัยแล้งยังไม่อยู่ท่านทำไม่ถูกหรือเปล่านะครับขอให้ทางกรรมาธิการช่วยดูหน่อยบอกรัฐบาลว่าช่วยทบทวนหน่อยนะครับปัญหาเรื่องแหล่งน้ำจะได้ไม่เกิดภัยแล้งครับ เรื่องที่สามครับปัญหาพืชผลการเกษตรตกต่ำผมดูจากในรายงานของคณะกรรมาธิการวิสามัญนะครับ ก็บอกไว้นะครับว่า มันมีปัญหาเรื่องราคาเกษตรที่ตกต่ำของขายไม่ได้จำนวนไม่ได้และราคาก็ไม่ดีนะครับ รัฐบาลนะครับฝากท่านกรรมาธิการช่วยดูนะครับว่า ควรหาช่องทางนะครับ เอาสินค้าเกษตรออกไปขายในตลาดภายในและภายนอกให้ได้ นะครับ และควรสนับสนุนปัจจัยการผลิต ให้ เกษตรกรนะครับได้มีเมล็ดพันธุ์ที่ดี ปัจจัยการผลิตเช่นปุ๋ยยาเนี่ยครับ จะต้องราคาต่ำ นะครับทำไงก็ได้ครับขอให้ขาย นะครับจำนวนให้ได้แล้วก็ราคามันยากนะครับแต่วันนี้ เราแปลกมากเลยครับ สินค้าเกษตร กระทรวงพาณิชย์ไม่ต้องรับผิดชอบ กระทรวงเกษตรรับผิดชอบอย่างเดียว ผมก็งงว่าแล้วท่านขายยังไงวันนี้ผมดูนะครับดูติดตามแล้วเนี่ยกระทรวงเกษตรก็ไม่มีแผนชัดเจนนะครับว่าจะขายสินค้าเกษตรอย่างไรมันไม่แปลกใจหรอกครับที่ ในเมื่อการตลาดไม่เดินนะครับ เราก็จะเจอปัญหาแบบนี้กระทรวงพาณิชย์ชัดเจนนะครับเป็นเรื่องที่ ต้องดูแลเรื่องการส่งออกดูแลเรื่องการส่งออกเป็นหลักแต่ขณะเดียวกันเนี่ยหน้าที่ก็ไม่ดูแลเรื่องส่งออกหรือว่าขายให้กับสินค้าเกษตรเลย นะครับการแบ่งหน้าที่แบบนี้มันทำให้สินค้าเกษตรราคาเกษตรตกต่ำใช่หรือไม่ฝากท่านกรรมาธิการช่วยดูหน่อยครับเพราะว่าวันนี้นะครับสภาเองหวังพึ่งท่านเป็นอย่างมากนะครับที่จะแก้ปัญหานะครับให้พี่น้องครับชาวเกษตรได้ลืมตาอ้าปากได้นะครับเพราะถ้าผ่านไปแล้วนะครับสิ่งดีๆที่กับผมนะครับได้นำเสนอไปนะครับอาจจะ เสียโอกาส ครับ ผม ออขอชื่นชมนะครับท่านหนึ่งนะครับ ท่านรัฐมนตรีประภัตร โพธิทนนะครับที่ท่านเอาทรัพย์สินเก่าๆของสะพานปลาเนี่ยนะครับ เอาไปให้กับชาวบ้านได้ค้าค้าขายก่อนนะครับซึ่งเป็นการสนับสนุนนโยบายรัฐบาลครับ ในช่วงเศรษฐกิจไม่ดีนะครับอุตสาหของเก่าไปให้พี่น้องได้ใช้ชั่วคราวก่อน นะครับเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วย นะครับก็ขอบคุณท่านรัฐมนตรีช่วยประพัฒน์และอยากจะฝากว่าบางครั้งทุกกระทรวงนะครับก็สามารถที่จะทำให้เกิดประโยชน์นะครับไม่ว่าเรื่องเศรษฐกิจและเรื่องการท่องเที่ยวได้ ผมขอสรุปครับท่านประธานครับผมนายพรเทพวิสุทธิ์วัฒนศักดิ์ครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เขตสองครับพรรคเพื่อไทยผมขอแปรยติตัดงบประมาณกระทรวงเกษตรออก สองเปอร์เซ็นต์ ครับ ในส่วนที่ไม่เกิดประโยชน์นะครับเช่นอบรมสัมมนาต่างๆนะครับให้ความรู้ทั้งปีหลายสิบปีแล้วจนบางครั้งนะครับเกษตรกรจะรู้ทราบดีอยู่แล้วตัดออกไปครับเพื่อนำงบตรงนี้ไปทบทวนครับปัญหาที่ได้นำเรียนนั้นไปนะครับช่วยแก้ปัญหากฎแก้กฎหมายประมงนะครับให้สอดคล้องกับ อี ยู หรือความต้องหรือปัญหาจริงๆนะครับอย่าออกกฎที่ตะเปะตะบะมากเกินไปฝากครับและช่วยเยียวยาด้วยนะครับแล้วก็ช่วยหาอาชีพเสริมให้กับชาวประมงด้วยครับ นะครับสองชายฝั่งครับทั้งอ่าวไทยและอันดามันและขอให้เพิ่มแหล่งน้ำที่ชัดเจนนะครับและหาช่องทางนำสินค้าเกษตรไปขายให้ได้จำนวนและราคานะครับลดต้นทุนปัจจัยการผลิตให้ราคาถูกลงผมเชื่อว่าไม่เกินความสามารถของรัฐบาลนะครับถ้าจะทำขอกราบขอบคุณท่านประธานครับขอบคุณครับ
ครับ